ครับจะลองคูโบต้า วี สองสองศูนย์สาม ครับผมโอ้เครื่องสวยกิ๊บเลยครับ เดิมๆนะครับเครื่องทางร้านเราจะคัดเดิมๆให้ลูกค้าไม่มีแกะไม่มีเปิดนะครับเราก็ล้างให้ดูความสวยนะครับน็อตเนิร์ดยังไม่มีสนิมนะครับดูท่อน้ำนี่ขาวแวบเลยครับผม เออมีไดชาร์จด้วยเราลองเครื่องเสร็จแล้วเราลองไดชาร์จได้นะครับ เราก็ผ่านน้ำให้ทุกตัวเอาฟังเสียงเลยสุดยอด โอ้ โอ้ แค่เลย มันเครื่องก็ขึ้นดีครับแป๊บเดียวครับน้ำมันเครื่องขึ้นแล้วครับ อ่า เดินนิ่มนะครับ อ่ะเดี๋ยวเร่งให้ฟัง ฟังเสียงฟังหน่อยให้เต็มที่มือพ่ออ่า ยอดครับญี่ปุ่นแท้นะครับตัวนี้ญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับมาจากญี่ปุ่น ไม่มีลมดันเลยนะครับไม่ไอไม่หลวมอ่ะเร่งหน่อย ยอด แจ๋วครับ ไปทีนี้ก็มีดับทีนี้ โอ้โหภาวนาครับ โอเค ดับเด้งดึงๆเลยครับแจ๋วครับ